สวัสดีสสดค่ะคุณผู้ชมอีกไม่กี่วันแล้วก็จะเข้าสู่ปี2,566แล้วนะคะหนึ่งตื่นเต้นแล้วก็รอที่จะได้พบกับอะไรใหม่ใหม่ในปีหน้ามากเลยค่ะมายาก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะเพราะได้ขา่าวมาว่าปีหน้าช่อง3จะมีนักสแสดงเด็ดๆปัง,ปงๆที่เตรียมตัวเรียงคิวมาให้ทุกคนนะคะได้ทําความรู้จักกันค่ะบอกเลยว่าน้องๆนาง,งเอกยเจนปีหน้าเนี่ยสวยไม่ซ้ำมาให้แฟนๆได้เลือกเป็นเมนกันเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ และถึงจะคุ้นหน้าคุ้นตาแต่ละคนกับบทบาทที่ผ่านมานะคะแต่บอกก่อนว่านั่นก็เหมือนแต่ละคนเพิ่งได้เดบิวต์เป็นรุกกี้สาวสาที่อยากได้ใจแฟนๆทั้งนั้นเลยค่ะและวันนี้นะคะสีสันบันเทิงก็เลยขอจัดสกู๊ปเปิดวาร์ปเหล่านาง,งเอกสาวทีมนิวเจนทั้งหมดพร้อมพาทุกคนนะคะไปทําความรู้จักแต่ละคนแคบบเอก l u s ษ v ์สุดๆไปเลยค่ะ วาแปแรกเปิดด้วยนางเอกจีน่ายีนานักแสดงสาวคนสวยกับแต้มต่อที่เจ้าตัวเก็บเกี่ยวประสบการณ์มามากมายในปีหน้านี้ก็พร้อมเสิร์ฟผลงานอีกหลายรสชาติรอขึ้นแท่นเป็นตัวแม่ที่ตัวจริงแสนน่ารักขี้เล่นสุดๆค่ะ นักแสดงเรื่องแรกของพี่คิงได้ค่ะด้วยความที่เราเ,ราเป็นนางเอกใหม่ด้วยโชคดีที่พี่เจมเนี่ยเป็นคนน่าราักเรื่องที่กําลังถ่ายอยู่เนี่ยอีก2เรื่องมันก็เป็นบทที่แปลกใหม่อีกจากที่เราได้เล่นแบบว่าปัจจุบันก็กลายมาเป็นพีเรียดอยากเล่นกับพี่ๆหลายๆคนนะคะตอนนี้เหลือพิเกต์ก็รอค่ะเผื่อได้เล่นกับพิเกต์ก็จะได้เห็นละครของจีน่าออกมาเรื่อยๆค่ะจีน่าจะไม่หายไปไหนค่ะคนที่2ต้องบอกเลยว่ามาแรงแซงทุกโค้งสาวน้ำฟ้าธัญพัฒน์ความน่ารักกระแทกตา การแสดงกระแทกใจหลังรับบทบาทสุดชาเลนจ์พิสูจน์ฝีมือเข้าตาผู้จัดและแฟนๆสาวน้ำฟ้าก็กาวึ้นแทนเป็นนังเอกเต็มตัวและปีหน้ายังมีละครจอคิวอีกหลายเรื่องให้แสดงศักยภาพรัวๆค่ะเรื่องแรกเรื่องอะไรอ๋อเรื่องแรกสายรับจับแอป ค่ะก็ตื่นเต้นมากครั้งที่มาถ่ายก็ตื่นเต้นถึงแม้ว่าบทเราจะไม่ได้มีอะไรเยอะอยากลองเล่นนิ่งๆลึกๆะ่ะคือหนูด้วยลุคน่าจะเป็นคนสดใสแหละแต่ว่าอยากลองอะไรที่มันแบบคอนทราสต์กับตัวเองดูเป็นแบบสุข,ขุมใช้อินเนอร์มากกว่าจังทุก BTS <c oughs> ได้ไหมอ๋อ <c oughs> ไม่ได้เหรอ <c oughs> อยากเล่นกับพี่หมากปรินค่ะหมากปรินหรือว่าทาไม่ได้พี่หมากปรินก็พี่มาริโอที่จะมีออนแอร์ก็คือเลือดเจ้าพยาค่ะแล้วก็ที่กําลังถ่ายทําอยู่มีอุบัติเก่อเสวา วผมลิขิตรักทวงทุ่งขายไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะคลื่นลูกใหม่ช่อง3แต่สกิลเกินต้านยดานารินยามาพร้อมความสวยมากเสน่ห์และความสามารถเต็มประลอดทยานสู่การแสดงละครกับบทบาทไม่ธรรมดาตอกย้ำความสามารถให้แฟนๆได้รู้จักอีกด้านของสาวยดาค่ะเพลงก็ไม่มี หนูก็เต้นไปจริงจริงอะหนูเคยมาเล่นกับช่องสารตั้งแต่ตอนหนูอายุสิแล้วคะ่ะตอนนั้นเรื่องนาดีลิสยากับเบียพยาบาทคะ่ะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเรายังแบบเด็กเบบีอยู่เลยอะไรเงี้ยค่ะอยากหาประสบก,การณ์ก่อนคือหนูอะเป็นคนที่เหมือนชอบอะไรที่มันเป็นความท้าทายตัวเองคะ่ะ บทไหนที่เราได้เห็นแล้วเรารู้สึกว่าเรายังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยก็อยากจะลองเล่นจริงพี่ๆในช่องหนูติดตามหลายคนมากก็จะชอบพี่แอนทองผสมพี่เจนนี่เทียนโพอะไรไม่กล้าคิดเลยค่ะคือบทไหนก็เล่นหมดเลยเป็นน้องใหม่แกะกล่องทางช่อง3เลยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะก็ปีหน้าน่าจะได้เห็นกันมีเรื่องควันลือไทยค่ะในชุดดวงใจเทวพรมนะคะแล้วก็เรื่องกรงดอกซอยค่ะสาวไซสหัวใจนักกีฬามิ้นรันระวีความสามารถรอบด้านสวยเก่งครบเครื่องประชันผลงานกับนักแสดงรุ่นใหญ่มามากมายเลเวลอัพจน พร้อมยืนหนึ่งปีหน้าเตรียมคว้าใจแฟนๆกับบทบาทนางเอกสายแกรง่งและพร้อมปล่อยของอีกหลายเรื่องเลยค่ะแม่ก็เป็นรับเชิญค่ะข้ามสีทันดอนแต่ที่เล่นเยอะๆก็จะเป็นด้าแดงแดงๆค่ะยากมากตื่นเต้นมากจำโมเมนต์นั้นได้อยู่เลยอยากทําอะไรที่มันฉีกไปก็น่าจะเป็นพวกบูอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะยังไม่เคยเล่นบูเลยน้ําฟ้าละกันค่ะเพราะว่าแบบเออสนิทกับน,น้องด้วยอะไรเย่างี้แล้วน้องเป็นคนเฮฮาที่ถ่ายอยู่แล้วก็เตรียมออนแอร์นะคะก็จะมีดุดอักษรค่ะแล้วก็มีกลเกมรักค่ะแล้วก็มีหนังภาพยนตร์ก็ เป็นกำลังใจให้ในทุกๆผลงานของหนูด้วยนะคะน้าหวานจนละสายตาไม่ได้ตีต้าชยานิดความสวยมงลงการแสดงก็ได้ใจทั้งพิเรียดคอมดี้ดรามา่าจิมลางมาจนฝีมือก้าวหน้าและยังพร้อมพัฒนาอยู่ตลอดปีหน้าเตรียมปังปังปังติดกระแสทั่วบ้านกับผลงานอีกหลายเรื่องดีกรีกู้พระเอกยอดฝีมือทั้งนั้นเลยค่ะเรื่องแรกเลยก็คือทองเอกหมอยาท่าฉลองค่ะรับบทเป็นแม่กลิ่นค่ะตื่นเต้นมากค่ะตอนทองเอกที่รับบทเป็นแม่กลิ่นเนี่ยคือหนูอ่ะเป็นแบบ แบบว่าน้องตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่ท่ามกลางทุกคนดราม่าเข้มข้นอะไรอย่เงี้ยยังไม่เคยค่ะแล้วก็พี่แอนทองผสมเครแบบเป็นแบบอย่างที่เราแบบอยากอยากทําแบบนั้นได้ก็มีเรื่อง แผ่รักหักคันลุงค่ะแล้วก็ต้นปีหน้าลงรางหักออนซอนค่ะแล้วก็ดุดอับสอนค่ะน่าจับตามองเกินใครต้องยกให้สาวพีพีปุนปรีดีออร่ากระแทตาความสามารถไม่เป็นรองเอเนอร์จีสดใสถูกใจทั้งแม่ยกพ่อยกปีหน้าเตรียมส่งกันบ้านโปรเจกต์ใหญ่ลังซุ่มเงียบทำงานให้แฟนๆได้ชื่นชมความตั้งใจของสาวพีพีค่ะผลงานที่ตาใส่สรดปอันแรกคือพิธีกรสีสันบันเทิงค่ะตามมาด้วยละครคุณหมีปฏิหารหนูอยากเล่นละครที่แบบเล่นเป็นคนที่มีเวทมนต์ คือแบบหนูมีพลังพิเศษอะไรประมาณนี้หนูอยากเล่นกับพี่เจนนี่เทียนโคค่ะอยากเล่นกับพี่หมากแล้วก็อยากเล่นกับพี่เจมจีค่ะหนูเป็นนางเอกเจนใหม่ของช่องสามค่ะจะมีละครเลือดเลือดเจ้าพระยาค่ะรักสุดใจยายตัวแสบดวงใจเทวพรมค่ะชื่อเรื่องว่าพรชีวันค่ะผมลิขิต่ะ